การโคจรมาพบกันของสองสุดยอดคู่ปรับตลอดกาลแห่งทวีปอเมริกาใต้ ทีมที่เคยเป็นดั่งราชาแต่ในยุคหลังต้องประสบพบเจอกับปัญหามากมาย กับอีกทีมที่กำลังอยู่ในยุคทองพร้อมไล่ล่าความสำเร็จสองคู่ปรับตลอดกาลที่เมื่อเจอกันทีไรก็อัดกันตลอดทั้งในด้านของฟุตบอลศักดิ์ศรีและเกียรติยศ การโคจรมาเจอกันในคำลบนี้ ถือเป็นแมตช์สำคัญยิ่งที่จะได้สะสางล้างตากัน สถานการณ์ก่อนเกมนี้มันจะเริ่มขึ้น มันก็ต่างดุเดือดเผ็ดมันกันอยู่แล้วอาร์เจนตินาการันตีการเข้ารอบไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี 2026 แน่นอนแล้ว แต่ทางฝั่งบราซิลยังคงต้องดิ้นรนทำอันดับไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายกันต่อไป พวกเขาจึงจำเป็นต้องเก็บชัยชนะในการบุกชนะอาร์เจนตินาในครั้งนี้ให้ได้ การพบกันของทั้งสองทีมในครั้งนี้อาร์เจนตินาจะไม่มีเมสซี่ และทางฝั่งบราซิลเองจะไม่มีเนย์มาร์จูเนียร์แต่ขุนพลพรรคคนอื่นๆยังคงอยู่กันครบ บราซิลนำทัพมาโดยวินิซิอุส ลาฟินยาและโรดิโก ส่วนทางฝั่งอาร์เจนก็นำทัพมาโดยฮูเลียน อันวาเลสและ 3 ประสานในแดนกลาง โรดิโก เดอปอล แม็กอลิสเตอร์ และเอนโซ เฟอร์นันเดส สิ่งที่มันเพิ่มชนวนความเดือดดาลในเกมนี้ ที่ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันพุ่งพล่านมากกว่าเดิมคือคำสัมภาษณ์ของนักเตะบราซิลอย่างลาฟินยา โดยก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้น ลาฟินยาได้ไปออกรายการพอดแคสต์ของโรมาริโอ โดยพูดถึงเกมที่อาร์เจนตินาจะพบกับบราซิลในรอบคัดเลือกเอาไว้ว่า เราจะอัดอาร์เจนตินาทั้งในและนอกสนามถ้าจำเป็น ผมคิดว่าผมจะทำประตูได้แน่ๆในเกมนี้ และพวกเราจะบดขยี้อาร์เจนตินาให้ราบคาบ นี่คือประโยคที่ลาฟินยาพูดเอาไว้ก่อนเกมจะเริ่มขึ้น มันช่างเป็นอะไรที่เดือดดาลเสียเหลือเกิน และเป็นชนวนที่ทำให้ความแค้นในเกมนี้มันประทุขึ้นเป็นไฟ จนเมื่อระยะเวลาเดินทางมาถึงช่วงที่ทั้งสองกำลังจะพบกันและลงสนามที่บัวโนสไอเรสบ้านของอาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเองก็เตรียมทัพมาเป็นอย่างดีพร้อมตอกกลับบราซิลเช่นเดียวกัน ซึ่งเมื่อเสียงนกหวีดยาวดังขึ้นเพียง 4 นาทีเท่านั้น ฮูเลียน อันวาเลสก็จัดการหลุดเข้าไปซัดประตูออกนำให้อาร์เจนนำไปก่อน หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ 8 นาทีเท่านั้นเอนโซ เฟร์นันเดสก็มาซัดจ่อๆให้อาร์เจนตินาหนีห่างไป 2-0 และหลังจากนั้นอาร์เจนตินาก็มีช็อตติดประมาทไปหน่อยเพราะคริสเตียนโรเมโรไปเสียบอลหน้าปากประตูตนเองก่อนโดนมาติอุสคุนย่าฉกไปยิงให้บราซิลตีไข่แตกมาได้สำเร็จ แต่หลังจากนั้นบราซิลดีใจได้ไม่นานแม็กอลิสเตอร์ก็มาซัดประตูหนีห่างให้อาร์เจนตินาทิ้งไปอีกเป็น 3-1 ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไป ซึ่งเปิดมาในช่วงครึ่งหลังเกมทั้งหมดก็ดูเป็นของอาร์เจนตินา อาร์เจนคุมเกมได้ทั้งหมดทำเกมได้อย่างเนียนกริบจนกระทั่งในช่วงท้ายเกมจิวเลโน ซิเมโอเน่ลูกชายของเดียโก้ ซิเมโอเน่ก็มาซัดประตูปิดกล่องให้ทัพฟ้าขาวถล่มบราซิลยับเยิน 4-1 เกมนี้มันเหมือนเป็นเกมหักหน้าบราซิลที่อาร์เจนตินาตอกกลับและเอาคืนได้อย่างเยือกเย็น มันแสดงให้เห็นถึงคุณภาพเชิงลึกและความเป็นทีม รวมไปถึงความเหนือชั้นของทัพฟ้าขาวที่ทิ้งห่างบราซิลไปไกลสุดกู่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเกมของอาร์เจนตินาที่ข่มบราซิลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันชัยชนะรวมไปถึง trophy ในช่วงหลัง ที่ทัพฟ้าขาวทำได้ดีกว่าทีมชาติบราซิลอย่างชัดเจน เลอันโด ปาเรเดสบอกว่าเราจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นก่อนที่เกมนี้จะเริ่มขึ้น และสุดท้ายเราก็ตอบกลับคำพูดเหล่านั้นด้วยผลงานในสนาม ส่วนในเกมนั้นนิโคลัสโอตาเมนดี้ก็ได้เอาคืนลาฟินยาแบบเจ็บแสบด้วยการไปบอกลาฟินยาว่าพูดอะไรก็พูดให้มันน้อยๆหน่อย สุดท้ายในเกมนี้ที่ลาฟินยาได้ไปลูบคมอาร์เจนตินาเอาไว้ก่อนเกมจะเริ่ม ในเกมนี้เขาแทบไม่มีบทบาทอะไรในเกมเลยด้วยซ้ำและไม่สามารถทำให้บราซิลพลิกสถานการณ์กลับมาได้ จนต้องยอมรับความพ่ายแพ้ไปในท้ายที่สุด ซึ่งหากเปิดดูสถิติ 5 นัดหลังสุดที่บราซิลพบกับอาร์เจนตินาย้อนกลับไปในพฤศจิกายนปี 2019 บราซิลแพ้ 1-0 ย้อนกลับไปในกรกฎาคมปี 2021 บราซิลก็แพ้ 1-0 ย้อนกลับไปในพฤศจิกายนปี 2021 เสมอกันไป0-0 ย้อนกลับไปในพฤศจิกายนปี 2023 บราซิลก็แพ้อีก 1-0 และล่าสุดคือการเจอกันในเดือนมีนาคมปี 2025 นี้ เป็นบราซิลที่แพ้ไปราบคาบ 4-1 5 นัดล่าสุดบราซิลทำได้แค่เสมอ 1 และแพ้ฟ้าขาวไปถึง 4 ไม่สามารถเอาชนะอาร์เจนตินาได้แม้แต่นัดเดียว และด้วย trophy ที่กองเต็มตู้ของทัพฟ้าขาวในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมา ทั้งแชมป์โคปาอเมริกาแชมป์ฟุตบอลโลกรวมไปถึงแชมป์ฟินาลิซิมามันก็เพียงพอที่จะเป็นคำตอบให้บราซิลได้เห็นแล้วว่าณเวลานี้ทีมไหนอยู่ในจุดที่เหนือกว่า และนี่คือความเดือดดาลของอาร์เจนตินาในการพบกับบราซิล กับสิ่งที่ลาฟินยาได้ลูบคมทัพฟ้าขาวเอาไว้